ทุกตัวเราบอก เอาฟังบัดนี้ จิตคิด จิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิด จิตที่ยังมี ที่ตั้งที่อาศัย เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปเกิดกับสิ่งนั้น <coughs> จังว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเฮาพยายามสิเน้นเน้นเรื่องจิตซะมากกว่าเน้นเรื่องความสิไปเกิดโลด จิตคิดจิตเกิดจิตไม่คิดจิตไม่เกิดจิต ที่มีที่ตั้งที่อาศัยย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดเป็นธรรมดา เหตุจังใดเฮาสิหยุดได้ <coughs> จิตก็คือความคิด จิตมโนวิญญาณ จิตคือความคิดมโนคือภาพจำรูปรสกลิ่นเสียงวิญญาณคืออารมณ์ความรู้สึก มันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละออกจากแหล่งพลังงานเดียวกันคือหลอดไฟนั่นแหละ หลอดไฟแสงไฟและสิ่งที่กระทบนั่นเอง หลอดไฟ ถ้าบ่เปิดกระแสไฟใส่มันก็บ่ออกแสงไฟ เออ ถ้ามันบ่ออกแสงไฟมันก็บ่เห็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาเห็นล่ะเฮาก็บ่เห็นหนทางนั่นแหละ บ่เห็นทางบ่เห็นสิ่งของฉะนั้นจิตมโนวิญญาณ จิตก็เปรียบเสมือนว่าแสงไฟสิไปกระทบ กับบุคคลสัตว์สิ่งของถนนหนทาง มโนคือจำได้ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆอารมณ์คือความรู้สึกนี่แหละจิตมโนวิญญาณ จิตติดที่ไหน ย่อมไปเกิดที่นั่นบัดนี้ความคิดของเฮา เออความคิดของเฮา โดยผู้อยู่เบื้องหลังมัน ในในในความคิดก็คือความรู้สึกพอใจ ตัวเดียวนี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง เออนี่สาเหตุทั้งทั้งเบิด ทั้งมวลทั้งปวงอาอาสวะขยะ เนี่ยอารมณ์ความรู้สึกที่ยังไปข้องเกี่ยวอยู่นี่คือตัวใจกับแมนนี่คือวิญญาณกับแมน คือความรู้สึกตัวความรู้สึกกับแมน <coughs> และ วิธีการเกิดของหมู่สัตว์ทั้งหลายก็อาศัยอารมณ์ความรู้สึกที่มันยังฝังแน่นเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ความรู้สึกอันนี้ในความยินดีพอใจตัวเดียว นอกนั้น เป็น วิธีการทำงานที่เพิ่นแสดง สัญโยชนะสัญโยชน์สิบจังซี่เออก็เป็นความเข้าไปผูกพันเกี่ยวข้อง อ่ะนั่นแหละ สัญญาอารมณ์ความรู้สึกที่ยังคล้องอยู่เด้สัญโยชนะ ความ อารมณ์ความรู้สึกที่ยังคล้องอยู่ในสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาเสียพตุปามา ปฏิฆะกามราคะรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะและ อวิชชา นั่นนี่คือสิ่งที่เฮาเข้าไปเกี่ยวข้องหรืออารมณ์ความรู้สึกที่ยังข้องเกี่ยว เออยังมีอารมณ์ความรู้สึกข้องเกี่ยวในความพอใจกับไม่พอใจสองอย่างนั่นแหละ ถ้าได้อันนึงมันก็มีอันนึงคือเก่านั่นแหละ นี่ บัดนี้เฮาเว้าบาลีคนบ่เข้าใจดอก นี่เป็นภาษาบาลี มาบอกภาษาเอาง่ายๆ อารมณ์ความรู้สึกถ้าเฮาคิดไปถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เฮายังมีความ อยากได้ดังใจหมายมั่นเอาไว้อยู่ เออ คนที่เลี้ยงสัตว์คิดถึงสัตว์ คนที่เลี้ยงงัวควาย ก็คิดถึงมันคิดถึงมันเฮ็ดจังใดน้อมันสิอิ่มมันสิอ้วนมันสิพี่มันสิมีราคาดี เออมันสิเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่าลืมว่าในขณะนั้น ภพได้เกิดขึ้นแล้ว ในขณะที่เราคิดปรุงแต่งนั่นแหละคือจิตคิดไป มโนคือ จำความรู้สึกของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสวิญญาณคืออารมณ์ เนี่ยมันที่จริงแล้วมันเป็นเป็นก้อนเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันเด้อ เออคิดปรุงแต่งไปสมมติว่า ใจขาดตายตอนนั้นพับนะมันจะไปหาสิ่งที่เราคิดถึงก่อนเข้าใจบ่ล่ะคือแสงไฟไปกระทบเนี่ยเขาเปิดไฟปั๊บเขาจึงเห็นงัวนอนอยู่นั่น นี่คือความคิดเรามันจะยังจังเห็นเพราะว่ามันจำไว้แล้วนะจำไว้แล้วรูปร่างลักษณะท่าทางเสียงนั่นเสียงแบบนั้นแบบนี้กลิ่นแบบนั้นแบบนี้รสแบบนั้นแบบนี้ นะ เราก็เห็นปั๊บสุว่าตายปั๊บไปหันก่อนแต่ว่าตัวสิแบ่งภพเนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึก พอใจกับไม่พอใจ เนี่ยตัวนี้ที่เป็นตัวภพเด้ อย่าลืมว่าตัวภพ <coughs> บ่แม่นว่าเฮาคิดถึงอัน ผู้ใดผู้หนึ่งแล้วเฮาสิไปอยู่นำเขาเลยตามความเข้าใจเด้บ่แม่นแบบนั้นเด้ ภพ เนี่ยภพคืออารมณ์คือความรู้สึกของเฮาเอง ในความไม่พอใจนี่เพิ่มอ่าตัวนี้เป็นซื่อจิ้วไปซะก่อนคิดถึงภาพไปซะก่อน ถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกบ่พอใจคือว่าง่วงมัน ง่วงมันนั่นจอยแบบนั้นแบบนี้เอ้ยบ่พอใจศูนย์พับไหลลงเลยพุ่น บ่เปรต กะนรก เดรัจฉานนี่สามอย่างชนิดสัตว์เกิด อย่างสัตว์ เฮ็ดจังใดล่ะเฮาสิควบคุมมันได้ จังว่าคิดถึงบุคคลคือกันบ่แม่นว่าเฮาสิไปได้อยู่นำเขาเด้ บุคคลที่รัก เออเป็นห่วงคิดไป คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดที่คุยกันนั่นแหละ เอออารมณ์ความรู้สึก เป็นห่วงแบบนั้นแบบนี้จะขาดพับ ไปหันก่อนอยู่ แสงไฟไปกระทบนั่นก่อนอยู่ ความคิดถึงความจำ ในอารมณ์ความรู้สึกกับบุคคลคนนั้นรูปร่างลักษณะหน้าตาท่าทางยังกว่าไปเสียงนั้นอย่างนี้ไปก่อนอยู่ แต่ว่าภพสิเป็นอารมณ์ความรู้สึกแบ่งคือเก่าเนี่ย ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนรกหรือเปรตเนี่ยสามอย่างนี่คือเก่าเด้อ นี่แบบโลกโลกมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว นี่ว่าเรื่องของโลกก่อนว่าเรื่องของการเกิดดูเป็นไปในอบายภพอบายภูมิก่อน เป็นจังซั่น ไปคิดถึงบุคคลที่เกลียด คิดนึกถึงใส่ความจริงของเจ้าของเด้อทุกคน ย่อมมีเรื่องเล่าต่างๆในความรู้สึกที่ฝังใจไว้ในความพอใจและบ่พอใจ เฮาไปคิดถึงบุคคลที่เกลียดบุคคลที่บ่พอใจเคยผิดเถียงกันมาก่อน เออภาพหน้าตาเขาเกิดขึ้นบ่ เกิดแน่นอน เออความเป็นเรื่องเป็นเล่าเกิดขึ้นบ่เกิดแน่นอน เออความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ เกิดขึ้นบ่เกิดแน่นอน บ่พอใจแน่นอนเนี่ยเป็นเรื่องราวต่างๆมีเหตุเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ทกให้เถียงให้ตีให้ปรับให้ไหมขึ้นโลงขึ้นศาลซึ่งกันและกันมีแน่นอน อืม ตอนนี้ถ้าตายตอนนั้นเด้นรกล้วนๆเด้ เนี่ยตายด้วยอารมณ์โกรธ อารมณ์ที่ไม่พอใจ นี่แหละนรกเลยอันนี้ บ่ได้ไปผ่านผ่านพญายมบาลเด้ ยมสะพญายมบาลนี่ หรือนายริยบาลนี่เป็นผู้มานำเอากระชากไปนี่บ่ได้ผ่านเด้ประเภทโกรธนี่บ่ได้ผ่านเด้อลงเลย นะ ประเภทโกรธบ่พอใจรุนแรงในบ่รุนแรงก็สร้างลงคือเก่าลงตามอ่อนตามแก่นั่นแหละไฟฮ้อนหลายกับไฟฮ้อนหน่อยคือเก่านั่นแหละ ลงคือเก่า ผัวกับเมียผิดกันมานำทางของป้องแป้งอย่างว่าล่ะ เถียงกันมานำทางก็ก๊อกแก๊กแก๊กนี่ศูนย์เออ ศูนย์ทั้งทั้งที่รักนั่นแหละมันนี่ยังจริงๆดอกมันบ่ได้ดังใจซื่อๆได้มันบ่ได้เกลียดกันจนถึงถิ่มกันได้หรอกนะว่าแม่แบบนั้นบ่พอใจในเหตุบ่ถูกใจกูสินะ เออก็ลงนรกถ้าจะเปรียบเทียบเด้โลลุวะนรกนรกขี้เถ้าร้อนกันยังบ่ทันได้ฮ้อนทำอันน้ำต้มเหล็กเข้าใจว่าล่ะเนี่ย ว่าถ้าโกรธโกรธมากโกรธน้อยโกรธเต็มที่โกรธจัดมหาอเวจีโกรธจัดจักว่าล่ะโกรธระหว่างกลางก็อีกซ้ำหนึ่ง เออโกรธน้อยๆก็คือนรกขี้เถ้าร้อน เนี่ยเป็นทั้งสี่นี่เปรียบเทียบให้ฟังเลย เออเปรียบเทียบให้เห็นเห็นคิดเอา มันบ่เห็นดอกเพราะว่าบ่เคยตาย มันบ่คือคนเคยตายเด้ มันเป็นมันมันลุยมาเบิดแล้วเด้นี่ เออบักหลายๆนี่ที่เว้ามานี่ นั่นแหละ จึงบอกว่า ถ้าคนบ่เคยพบพ้อสิ่งใด ก็เลย บ่เข้าใจสิ่งนั้นว่ามีหรือบ่มีคือว่านั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เฮาสามารถระลึกในตัวเองได้นี่แหมตอนที่มันโมโหนี่แหมโมโหเรื่องใดนี่ เออโมโหกันนี่บ่พอใจเรื่องใดนี่ นะผู้ใดก็สูนเป็น คิดเบื้องตอนมันสูนนะ เออนี่จังซั่นจังซี่อยากอธิบายเด้อยากอธิบายอยากคำว่าอธิบายนี่อธิบายให้เขาเฮ็ดนำเจ้าของ บ่แม่นอธิบายเพื่ออย่างอื่นดอก อธิบายให้เขาอยากเฮ็ดถึกใจเจ้าของ นะอารมณ์ความที่มันบ่พอใจผัวกับเมีย นะ ทั้งรักทั้งเกลียดทั้งนั้นทั้งบ่แม่นเกลียดอีหลีเด้ เออมันเป็นจังซั่นแหละที่ถิ่มกันเลยกันถิ่มบ่ได้มีแนวมาผูกลังเอาไว้ในข้อในใจนั่นแหละ เป็นจังซั่น จึงว่าอธิบายคำว่าจิตคือความคิด มโน ภาพจำสัญญานั่นแหละสัญญาในในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสนี่เอิ้นสัญญาความรู้สึกต่างๆที่รับรู้เอาไว้นะ นั่นแหละคือ วิญญาณตัวรับรู้ความรู้สึกจิตมโนวิญญาณอันเดียวกัน หลอดไฟ แสงไฟ กับไฟที่ไปกระทบในรูปภาพนั่น นั่นแหละจิต คือแสงไฟไปกระทบรูปภาพมโนคือภาพที่จำได้ เออจำได้ในอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะ วิญญาณคือความรู้สึกที่บันทึกเอาไว้แล้ว เนี่ย บอกว่าแต่ละคนเฮ็ดจังใดเฮาสิละ เลยทีเดียวบ่ได้ ปุ๊ดออกเลยทีเดียวบ่ได้ฉะนั้นอันนี้เรียกว่าอะอกุศลกรรมให้ผลอกุศลกรรมเด้นี่ เออถ้ามันละขาดออกเลยทีเดียวบ่ได้จงส่งอารมณ์มันเป็นกุศลซะ หาหาคิดแนวดีๆมาใส่เอา คำว่ากุศลนี่ต้องบ่เบียดเบียนทำลายผู้ใดผู้หนึ่งเด้ต้องบ่มีปนเปไปด้วย ความโลภบ่มีปนเปไปด้วยความโกรธนะ บ่มีปนเปไปด้วยความหลงความหลงนี่คนบ่เข้าใจดอกความหลงกับลืมมันคือเดียวกันนั่นแหละ คิดว่าถูกนั่นแหละอันใดก็ดี แต่ว่าสังเกตได้โลภสังเกตได้หลงได้ทุกคนมีความรู้สึกหน้า เออ ทุกคนมีความรู้สึกในตัวเองอยู่แล้ว ฉะนั้นทรงอารมณ์อันเป็นกุศลมันหยังที่บ่เบียดเบียน นึกถึงบทสวดมนต์บทใดบทหนึ่งก็ได้ ปั๊บเข้ามาโลดศูนย์แห้งเลยโอ้อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนศูนย์แห้ง ก็สวดแมงแห้งๆก็ได้ตัวแต่ศูนย์แห้งเรียกว่าล่ะ เออ เป็นจังซั่นบทใดบทหนึ่งที่เฮาพอใจนั่นแหละ คอยลงคอยลงมาเนี่ยหรือว่าฝึกจับลมหายใจอานาปานสติหรือการทรงฌาน เออทรงฌานจับจุดอุณาโลมเนี่ยเป็นของที่ทุกคนฝึกได้ง่าย นี่แหละเฮาเน้นอยู่นี่ นึกถึง บัดนี้คำว่า นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศล นึกถึงโทษต่างๆนานาสารพัด ในความอยาก ในความโกรธในความโลภนึกถึงโทษของมัน เออจักสิสูนโดยการไปเฮ็ดหยัง แต่ว่าพอพอใจถ้าว่าสั่งผัวสั่งเมียก็บ่ปากันจักเทื่อ เนาะ มันบ่สั่งอีหลีเด้นั่นน่ะ ถ้าสั่งแล้วมันปาแมงเลยแล้วนี่เป็นยากหยัง นี่ก็สั่งหยังสั่งสิเออแล้วก็นำความข้างในเรื่องราวในครอบครัวเจ้าของก็เอาไประบายผู้อื่นฟัง นั่นแหละหลงจักว่า ผู้ฟังมานั่นที่เขาสิซอยยังเจ้าของได้บ่นั่นแหละไฟในห้ามออกไฟนอกห้ามเข้ายังก็ดีเป็นจังซั่น นั่นแหละถ้าขาของบ่เว้าไผสิว่าเขาสิฮู้จักนำ เข้าใจว่าไปเว้าให้ผู้อื่นฟังว่าเขาสิซอยได้ที่บ่มีทางมันแต่เขาสิทืบซ้ำมาแล้ว เขาจับจุดได้ไปเว้าพื้นต่อซ้ำนั่นนั่นหลง ฉะนั้น คำว่าหลงคืออกุศลของพวกทั้งหลายเหล่านั้นคิดว่าไปเว้าให้พี่น้องฟังให้ให้หมู่ฟังปู่ย่าตายายพ่อแม่ฟัง อ้ายน้องฟังคิดว่าเขาสิซอยได้ตีบ่มีทาง เออ นั่นแหละอกุศลครอบงำเต็มที่ นั่นหาวิธี ดึงกุศลเข้ามาสัมมาประธานสี่เมื่อรู้ว่า อกุศลครอบงำแล้วเนี่ยฮู้ พึ่งดึงสิ่งที่เป็นกุศลเข้ามา เออคิดนึกถึงพระพุทธเจ้าถึงคำสอนพุทธเจ้า คิดนึกถึงวิธีพระพุทธเจ้าสร้างบารมีแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไปคิดนึก ถึงบทธรรมคำสอนอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทคิดนึกถึงบทสวดมนต์บทนั้นบทนี้ล้วนแล้วถ้าเป็นคำสอนเบิดล่ะเป็นธรรมเบิดนั่นแหละคิดนึกถึงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า ผู้ทรงสืบทอดศาสนามาคิดนึก คือว่าเฮาเวลานั่นนี่แต่จิตมันสิตกในความคิดบ่ดีเนี่ยคิดนึกถึงหลวงปู่มั่นถึงหลวงตาบัว เนี่ยคิดนึกไปนี่เด้ถึงพระพุทธเจ้าแน่ถึงพระอานนท์แน่เพิ่นอดทนเนาะแบบนั้นแบบนี้คิดนึกเข้าไปนี่แหละซึ่งก็เรียกว่ากุศลกุศลนี่ต้องบ่เบียดเบียนไผเด้จึงสิเรียกว่าถอนเครื่องเสียดแทง นะกุศลนี่นะ กุศลาแปลว่าหยัง แปลว่าหญ้าคานอหญ้าคาที่ทิ่มที่แทงที่เสียดที่แทงเพิ่นเอามาเทียบเออนักบาลีเบิ่งดีๆนะเออนักบาลีนั่นน่ะ นั่นแหละกุศลาแปลว่าหยังถอนเครื่องเสียดแทงเด้อ เอออกุศลาเด หญ้าคาหน่อหญ้าคาที่เสียดแทงเด้อนี่เพิ่นเปรียบเทียบ จังว่าเฮานึกสิ่งที่บ่มีสิ่งเข้าไปเสียดแทง ในการนึกคิดนั่นก็ไม่ทำให้เร่าร้อนและกังวลทั้งที่คิดอยู่ทั้งขณะ แม้นที่ผ่านไปแล้วก็มีความเดือดร้อนภายหวันภายหลังนี่เอิ้นว่ากุศล นะ ถ้าเฮาคิดนึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลใจขาดตายในขณะนั้นไปใส เออ มีพุทธะธรรมะสังฆานุสติ นะนี่คิดนึกนี่ ไปสวรรค์เป็นเบื้องต้น นะ คิดถึงรูปพระพุทธเจ้าคิดถึงรูปพระสงฆ์ก็แล้วแต่ มีดาวดึงส์เป็นที่ไปไป ถ้าคิดนึกถึงพระธรรมอันนี้มีผลสูงสุดนะเออคือว่ากำลังไล่ไปมันสูญแห้งกูจะละแนวใดเราหมุนเข้าใส่ปฏิจจสมุปบาทอวิชชาเป็นปัจจัยมันเกิดสังขารไล่โดยภาษาที่เฮาเข้าใจนี่แหละเป็นภาษาเฮาเองเออเกิดความเบื่อหน่ายไว้คลายกำหนัดพอดีใจขาดตายได้อรหันต์เลยก็มีเด้ เนี่ยธรรมะสูงแบบนี้นี่แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าไหว้ไผบ่ได้เด้สิบอกให้ไหว้ธรรมเท่านั้น เคารพธรรมเท่านั้นพระพุทธเจ้าบ่ไหว้คนอยากว่าล่ะไหว้แต่ธรรม เป็นจังซี่ก็เลยว่าธรรมมีค่าสูงสุด อิหยังสิเป็นยอดแห่งธรรมได้คือความจริงอันสูงสุด เออความจริงอันประเสริฐความจริงอันเฮ็ดให้เกิดก็ได้ความจริงอันเฮ็ดให้ดับก็ได้ แต่ว่าเพิ่นนึกถึงใดนึกถึงอันเฮ็ดให้ดับให้บ่กลับมาเกิดอีกนั่นแหละจิตมโนวิญญาณดับวิญญาณบัดนี้บ่มีความรู้สึกในความอยากได้อยากเป็นใดๆทั้งสิ้นเลย ถ้าขาดความจากอยากความอยากได้อยากเป็นแล้วมันก็จบทันตัว เออมันจะไปดิ้นรนขวนขวายหาอีหยัง เนี่ยเขาที่เขาคุยกันนั่นหลายๆอย่างเราบ่บอกไปแมงดอกมันเสียมาเถียงบ่ <laughs> พ่อกระจอนี่ แค่หางอึ้งนี่อยากเถียงกันโลดเนาะ บางก็มาอ้างคือเอาเว้าแมงซะสันมาอ้างว่าเป็นอนาคามีอนาคามีมันบ่หากินแล้ว เออมันบ่มีความอยากได้อยากเป็นหยังอีกแล้วมันเหลืออยู่จุดเดียวแค่ว่างรู้จบเลยเท่านั้น เออแต่เป็นฆราวาสตายเมื่อนั้นได้เมื่อนั้น เออไปอ่านเบิ่งเอาในถ้าอยากได้หลักฐานนะ นั่นแหละไปอ่านเบิ่งเอาในพระไตรปิฎกเราก็มีเท่านั้นแหละ แล้วเฮาบ่ได้ยืนยันตัดสินให้เด้ ตายเมื่อนั้นแหละ ผู้ใดใดล่ะไปเบิ่งโลดเออพระวักกะลิบรรลุแล้วไปถืองัวส้นตายซ้ำเนี่ยสันตติอมาตย์บรรลุแล้วตายซ้ำอีกองค์หนึ่ง ถือเสือขาบอยู่ในปากบรรลุพร้อมกับตายพร้อมนะแบ่งสั้น หลายอยู่ได้ล่ะเนาะ ได้จิตสุดท้ายได้เป็นไผอีกบัดนี้เอา สมเด็จพ่อสุทโธทนะอันเดี นั่นแหละ ได้บัตรสุดท้ายตอนใจขาดเออเพิ่นบ่ได้อรหันตผลในในขณะที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าได้อรหันตผลในขณะที่ใจขาดตาย นี่แหละผลของอานาปานสติ เออยกตัวอย่างในพุทธกาลนั่นแหละมา นั่นแหละมันมีบันทึกไว้อยู่สั้นนี่จึงบอกให้ทุกคนพยายามฝึกหัดทรงฌานไว้เด้อ อยู่กับตัวเองอยู่ในกาย กายเวทนาจิตธรรม ถ้าเฮาบ่อาจถ้าเฮาบ่มีเวลาในการเดินช้าๆ หรือนั่ง ยืนหรือนอน เออก็คือว่านี่คืออาศัยอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกก็จับจุดอุณาโลมเอาอาการปิติ อาการปิตินั่นแหละเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากแล้วเอิ้นว่าจุดอุณาโลมพระนาราชก็แปลว่าหน้าผากนั่นแหละหรือเอิ้นว่าอุณาน้อยภายหลังตามเออให้อยู่ในหน้าผาก น้อยภายหลังตาม อุณาโลมอยู่ตัวนี้ยืนมันก็จับได้ดีหมายถึงว่าได้ความรู้สึกนี่ดีมันบ่ไปคิดฮอดไผดอกมันจังเกิดเนี่ยวิธีควบคุมจิตรู้ลมหายใจเข้าออกถ้าเฮาไปคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ อาการปิติเกิดบ่ได้ พูนมันไปเอาความรู้สึกไปสร้างผู้นั้นหักผู้นี้บ่ว่าคนสัตว์สิ่งของ ท่านยืนก็ทำได้ ชัดเจน นั่งก็ทำได้ชัดเจนนั่งได้ทุกท่าทั้งหลับตาและลืมตาเด้ออย่ามาผูกขาดหลับตาเด้อ นั่งได้ทุกท่ายืนอีกยืนแต่ท่าเดียวหั่นละว่าบ่ได้หลายตาดอก เดินเนี่ยก็เดินได้ เดินก็ได้เดินนั่นได้หลายท่าอยู่ท่าแกว่งแขนก็มีท่าบ่แกว่งแขนก็มี เออ นั่นแหละยืนเดินนั่งนอนให้ฝึกหัดอยู่ตัวเองในการสิควบคุมจิตมโนวิญญาณให้ขาดจากความรู้สึกนะเพื่อเฮาเลยอยู่ในกาย เอาความรู้สึก จิตมันอิ่ม ปิติมันเกิดพอจิตมันบ่ได้ทำงานคือมันได้พักผ่อนไม่ได้กินอาหารอิ่มมันดีใจนะมันเลยแสดงความรู้สึกออกมาทางหน้าผาก หรือว่าหัวหรือว่า ขนลุกขนพองยุบหยาบๆนั่นแหละหรือแสดงออกความอิ่มออกมาเป็นผู้เสวยสุขในนามกายอิ่มออกมานั่นไหมเออ ชั้นที่หนึ่ง วิตกวิจารปีติสุขนั่นเห็นบอกเอกคตาเป็นอารมณ์แค่ เบื้องต้นนี่ก็มีผลอันสูงสุดแล้วแต่คนบ่ได้เบื้องต้นมันจะเอาเบื้องปลายมันทั้งใดวะก็ต้องฝึกหัดไปสินั่นแหละ มรรคเป็นต้นผลเป็นปลายมรรคกับผลอยู่น้ำกัน เฮ็ดไปอยู่ในลมหายใจนั่นแหละตายตอนมันอยู่ในลมหายใจแค่ว่ามีจุดอุณาโลมพร้อมมันจะไปใส่วะ นั่นแหละ ฝึกเอา ว่าเรื่องสมเด็จพ่อสุโธทนะก่อน <laughs> มันสิสงสัยเนาะ <coughs> เพิ่นมาได้บาดใจสิขาดสุดท้ายเด้ออย่าลืม เออ ทิฏฐธรรมหมายถึงอรหันตผลในขณะที่มีชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันขณะ หลายๆคนแปลบ่เคลียร์เข้าใจว่าล่ะนี่มีชีวิตอยู่นี่แหละได้ เรียกว่าอรหันตผลแล้วเออผลที่สองในขณะที่สิ้นใจพอดีเลย นี่ผลที่สอง นอกนั้นอีกหาผลนั้นไปอยู่ตามสุทธาวาส ต่างๆหาสั้นเออมันยังละลืมแล้วสุทัสสาสุทัสสียังละไล่ไปฮอดอากานิทคาบนละ เออไปจังสั้นเป็นห้าเป็นเจ็ดบุญนะมันเป็นธรรมดาเด้เป็นแต่เหตุแต่เหตุได้อันเฮาอันอันรู้ลมหายใจมีอุณาโลมเห็นไหมขับรถอยู่ก็เฮ็ดได้ย่างอยู่ก็เฮ็ดได้ ถ้าทำงานหนักๆคนตัดหญ้าคนแบกของกับพิจารณาในทุกข์สมุทัยนิโรธเอาพิจารณาทุกข์ของกายมั่งพิจารณาพิจารณากายพิจารณาเวทนาเอาพิจารณาจิตเอาใส่วิธีพิจารณาก็ได้คือการคิดนึกหรือโยนิโสมนสิการความตรึกเรียกว่าความตรึกเอาไว้ในใจนั่นแหละคิดนึก เออกายบ่เป็นของเจ้าของแบบนั้นแบบนี้เป็นธาตุแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าว่าไปมันอยากไข่อยากไข่มันก็ป่วยก็ป่วยไปแต่ว่าเป็นของเจ้าของก็บังคับได้ทันตัวก็คิดไปในเจ้าของนี่แหมมันบ่ไปใส่บ่ทำไรไผเด้นี่ นั่นแหละแต่เวลานะ คือเฮาตัดหญ้าอยู่นะก็คิดเรื่องทางธรรมะปูน มันทุกอย่างก็คือเฮาเป็น เรียกปลาล้อม ปลาล้อมล้อมมันไว้อย่าให้มันออกไปจากว่าเอาธรรมะเป็นหัว เออนี่แหละสัมมาประธานสี่ เออถ้าฮู้ว่าอกุศลเกิดรีบละด้วยการนึกถึงกุศลถ้ากุศลเกิดแล้วบาดนี้ พยายามให้มันเจริญยิ่งยิ่งกว่า นี่แหละสัมมาประธานสี่ เป็นจังซี่ แต่สิว่าบาลีก็บ่เข้าใจอีก <laughs> แต่สิว่าเฮาบ่เว้าวจนะอีกเดี๋ยวมันเป็นบ่แห้งเด้อวจนะเนาะ <laughs> จังซั่น นั่นแหละจังบอกว่ามีผลอันสูงสุดเด้อแค่รู้ลมหายใจเข้าออกมีอาการอุณาโลมเกิด อาการปิติเกิดขึ้นอุณาโลมนี่แหละ วิธีเฮาฝึกเฮาฝึกเบื้องต้นแบบนี้ จริงๆปีติมันมีหลายโพธิ์ที่ขั้นเว้า นะผู้ใดอยากเป็นมาฝึกเอาต่อหน้าต่อตา แล้วผู้ใดอยากให้เฮาอันเว้าภาคภาษากลางนะมาเว้าต่อหน้าต่อตาเออ ตอนนี้เฮาบ่เว้าดอกเออมันพอส่ำนั้นแหละว่าไปเขาเว้าไทยกันป้างๆอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ เนาะให้เฮาเว้าไปตามอัธยาศัยเฮาเถอะเนาะ อืม เว้าไปตามนี่แหละแก่นโคโลเล่าแท้ๆล่ะนี่เนาะ <laughs> เออบ่เว้าให้ดอก ผู้ใดอยากรู้จักมาเว้าต่อหน้าต่อตาตาต่อตาฟันต่อฟันโลดเออปากต่อปากต่อปากโลดตบปากกันโลด <laughs> เออซัดกันโลดนะ จะให้เว้ามาแสะมามามาเอา แต่จะมาเถอะว่ามากมาเพราะสำนั่นแหละมาถามก็หล่อแก่แหล่เพราะสำนั่นแหละ เออหาของดีมีไหมสั่นว่าเอ้ยกูเว้าอยู่ซุมื้อนี่มันบ่ดีบ่เดี๋ยวนี้เออ มันจะสั่งคือหยังเด้มาถามบักโดนร้อนสิเว้าเรื่องหยังมาหาแนวไปขายของดีพุ่นนะ โอ้ยเนาะ ของก็มีคุณภาพปากก็ดีน้ำแน่แต่บ่แม่นไปด่าเขามื้อนี้ขายบ่ได้โคตรแม่มึงบ่แม่นว่าจังซั่น เออ บ่แม่นว่าจังซั่นบ่แม่นด่าคนบ่มาซื้อ เออเจ้าของบ่สงบเจ้าของบ่เย็นเออเทวดาทั้งใดมันสิไปดึงมาให้ เออศูนย์อยู่ว่าสั่นทิ่มเปียงปังเปียงปังเวลาเฮ็ดกับของบ่แม่นแนวนั้นเด้อแต่จะขายของดีนั่นน่ะ บ่มันม่วนนั่นแหละเว้ย เออพวกเจ้าอยากรวยอยู่พวกเจ้าก็ว่าเอาเด้ขอยบ่ได้อยากรวยอยากหยังก็ไปเด้พอด่าก็ด่าแมงโลดเด้เออหรือว่าด่าไปแล้วก็บ่รู้ล่ะ <laughs> พอด่าก็ด่าพอไล่ก็ไล่เด้เว้าดูเว้าโดนหลายก็ไล่หนีเด้ เนาะ ไล่สองเทื่อสามเทื่อยังบ่หนีอยู่ เรื่องสั้นแล้ว ที่เว้าเสียงในฟิล์ม ไปหากันแปลเอามันดีตัวมันได้หลายภาษาแหมเนาะ ขาโต้ยจังซี่ก็พากันไปแปลเอาตัว <laughs> อีเกิงพากันไปแปลเอาตัว สู้บ่อยากได้บ่เนาะหลายภาษาเด้ <laughs> เอาพอ
สาธุ